หืม
สวัสดีครับซอตอง
เราถามแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเพิ่งประกาศมาเมื่อกี้เลยฮะโยสะซุปเปอร์เล็ก ซอตองมีความเห็นยังไงฮะ
ความเห็น เซียนวันนี้เป็นเซียน <laughs> ชอบซูเปอร์เล็กชอบซูเปอร์เล็กมีความเห็นว่าแต่ว่าต่อยน้ำหนัก145เนาะ
เออ ใช่
คิดว่า145ตอนเนี้ยโยสาอาจจะได้เปรียบสำหรับตองเพราะว่าหลังจากหลายไฟท์ที่ผ่านมาซูเปอร์เล็ก145ดูช้าดูช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คิดว่าซูเปอร์เล็กน่าจะเอาอยู่ยิ่งแบบเพิ่งไปสัมภาษณ์ซูเปอร์เล็กมาใช่ไหมซูเปอร์เล็กบอกเห็นน้องโอลงแบบมีไฟอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นน้องโอแบบลงมา135แล้วเขาทำได้ตัวเองก็แบบเหมือนมีไฟอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในมุมมองตองนะตองมองว่า
อืม อ่า อืม อ่า
ไม่รู้อะแบบก็เหมือนแบบเหมือนที่ท่านปรมาจารย์ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ว่าเชื่อในความที่เป็นซูเปอร์เล็กอะตองก็บอกตองก็เชื่อซูเปอร์เล็กว่าแบบเออซูเปอร์เล็กเอาอยู่อะเออ
เออ
เก็บอีกคนนึงเพื่อนทาเครุ
เออแล้วแลมโบ้เล็กอ่ะ
เฮ้ยกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เอางี้ก่อนกี่เปอร์เซ็นต์กี่
เออกี่เปอร์เซ็นต์ก่อน
กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ
เปอร์เซ็นต์เออให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะให้เปอร์เซ็นต์ก่อนผมจะได้ประเมินได้ไง
เออ
จะได้กดไว้จะได้เชียร์ได้ถูกไม่ใช่จะได้เชียร์ได้ถูกอ่ะต่อ
เออ
ให้อาตองนะตองให้ซูเปอร์เล็ก80%นะ
เออ
เออ อ่ะคำถามต่อไปคำถามต่อไป
แล้วแลมโบ้เล็กอ่ะ
ทำไม
ไฟต์ถัดไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า
ไฟถัดไปแลมโบเล็กเจอกับดีมิทรีตองให้ กลัวชาวเน็ตเหลือเกินเอาไป85%นะ